ค่ะคุณผู้ชมคะเรามากันที่เรื่องราวของนักศึกษาสาวรายหนึ่งนะคะที่เดินทางเข้าแจ้งความถูกแท็กซี่พาอ้อมและยังพูดจาหยาบคายและยังมีการตั้งกล้องแอบถ่ายส่อพฤติกรรมคุกคามนะคะเรื่องนี้นะคะนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดพานางสาวชนิกาอายุ ยี่สิบ ปีนักศึกษาชั้นปีที่สองมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเข้าพบพันตำรวจโทสราวุธบุตรดีรองผู้กำกับสอบสวนสน.บางเขนนะคะหลังถูกโชเฟอร์แท็กซี่คุกคามทางเพศค่ะเรื่องดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นจากที่ผู้เสียหายเรียกรถแท็กซี่จากหน้าโรงเรียนสารวิทยาบางเขนนะคะเพื่อกลับบ้านย่านรามอินทรากมสี่ปรากฏว่าโชเฟอร์แท็กซี่นะคะพาอ้อมพาไปในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยทำให้ผู้เสียหายรู้สึกกลัวจึงตัดสินใจโทรหาแฟนหนุ่มให้พูดคุยไปด้วยระหว่างเดินทางนะคะขณะเดียวกันผู้เสียหายยังสังเกตเห็นโชเฟอร์ถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ค่ะผู้เสียหายจึงหลบไปนั่งหลังคนขับแต่ก็ยังถูกแอบถ่ายด้วยลักษณะคล้ายโรคจิตนะคะมีอาการลุกลี้ลุกลนก่อนที่ผู้เสียหายจะขอลงรถนะคะบริเวณซอยลาดปลาเค้า แปดสิบเก้า แต่ไม่มีเงินสดติดตัวจึงขอเลขบัญชีเพื่อโอนให้แต่ถูกโชเฟอร์ต่อว่าและไล่ให้ไปกดเงินสดมาจ่ายซึ่งเป็นจังหวะที่ผู้เสียหายมีสติก่อนจะบันทึกคลิปเหตุการณ์ไว้เป็นหลักฐานค่ะด้านนางสาวชนิกานะคะก็กล่าวว่าปกติใช้รถส่วนตัวเดินทางแต่ครั้งนั้นต้องรีบเดินทางไปจึงใช้บริการแท็กซี่ซึ่งนอกจากที่กล่าวไว้ว่าแท็กซี่เนี่ยมีพฤติกรรมพูดจาแปลกๆเปิดกระจกคุยกับคนขายของริมทางและพยายามชวนคุยเรื่องไร้สาระแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจนะคะกระทั่งเริ่มเห็นว่าคนขับเริ่มหยิบมือถือมาคล้ายจะแอบถ่ายคลิปวิดีโอจึงรู้สึกไม่ปลอดภัยก่อนจะโทรหาแฟนให้อยู่เป็นเพื่อนขณะที่คุยกับแฟนก็ถูกแท็กซี่ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายจึงขอลงปากซอยลาดปลาเค้า แปดสิบเก้า ซึ่งมีในคลิปวิดีโอเป็นจังหวะมีปากเสียงไล่ให้ไปกดเงินสดมาจ่ายค่ะโดยค่าโดยสารทั้งหมด หกสิบ บาทแต่เมื่อรับธนบัตรมา หนึ่งร้อย บาทโชเฟอร์แท็กซี่ก็ขับออกไปทันทีขอยืนยันว่าตนไม่รับคำขอโทษและจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
อยากถามเขาว่าทำไมพี่ใช้คำพูดแบบนี้ คือหนูก็ลูกค้าพี่คนนึงอ่ะ หนูก็ใช้บริการพี่อ่ะ หนูไว้ใจพี่นะที่แบบเออ พาหนูมาแบบกลับบ้านหน่อยอ่ะ แต่คือเขาแบบเขาพาหนูออกนอกเส้นทางซึ่งหนูไม่ได้ไม่รู้เลยว่าแบบ ต้องไปยังไงต่อ
ทางด้านพันตำรวจโทสราวุธนะคะก็ระบุว่าเบื้องต้นตำรวจทราบชื่อผู้ก่อเหตุแล้วอยู่ระหว่างการประสานให้เข้ามามอบตัวเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาหมิ่นประมาทและความผิดตามพรบจราจรเรื่องการใช้วาจาไม่สุภาพกับผู้โดยสารนะคะและการแต่งกายไม่เรียบร้อยอีกทั้งจะประสานกรมการขนส่งทางบกให้รับทราบและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะทั้งนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานด้วยค่ะว่าผู้ก่อเหตุคือนายพนมอายุ สี่สิบสี่ ปีเคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและเคยถูกดำเนินคดีที่สน.บางเขนมาแล้วค่ะ